ครับก็ขอสวัสดีนะครับนะกับอู Chao Service นะครับวันนี้นะ นี่ก็ Honda Civic Dimension นะครับตัวนี้นะเครื่อง D17 ครับกันนี้ ก็ ลูกค้าพาไปซื้อ เก๋งในร้านนะครับนะ จอติดเครื่องตั้งไว้ ความร้อนขึ้นครับน้ำดันออกหม้อน้ำหมดเลยครับคันนี้ครับ คันนี้ สาเหตุก็ เกิดมาจากไอตัวพัดลมนะครับนะ ตัวพัดลมมันหมุนมังมันหมุนมังครับตัวนี้ไอตัวมอเตอร์พัดลม ครับ มอเตอร์ตัวนี้นะครับนะ นี่ตัวนี้ครับมอเตอร์พัดลม นี่ครับ สาเหตุ หมุนมังไม่หมุนมังครับตัวนี้ครับ พออายุการใช้งานมันหลายปีเลยกันครับคันนี้ครับ ข้อควรระวังนะครับนะ ก็ต้องดูเวลาจอดนะครับนะ หรือว่าเวลาเคนะครับนะเลขความร้อนกันนะครับนะที่หน้าจอเล่มเนี่ยครับ ถ้าว่าความร้อนขึ้นนะครับเราก็จอดได้เลยครับ จอดตึงมาเช็คเลยว่า น้ำแห้ง น้ำในหม้อนะจอดตั้งให้เย็นก่อนนะครับนะอย่าเปิดความหม้อน้ำก่อนนะครับนะ เดี๋ยวมันอันตรายเวลาเครื่องร้อนนะครับนะ จอดตั้งไว้เครื่องเย็นก่อน ประมาณสักชั่วโมงถึงก็เปิดความหม้อน้ำดู ครับบางขั้นที่ ถึงกับ แต่ว่าน้ำแห้งก็เติมน้ำลงไปก่อนเลยครับ คือตั้งให้เครื่องเย็นก่อนนะครับนะแล้วก็เติมน้ำลงไป แล้วก็ลองสตาร์ทดู สตาร์ทถึงก็เปิดแอร์เลยนะครับนะ ว่าพัดลมนี่ครับนี่ตัวนี้พัดลมแอร์นะครับนะ ว่าพัดลมแอร์ หรือว่าไอ้ชุด เมื่อที่บอกนี่นะครับไอ้ชุดมอเตอร์นี่ครับไอ้พัดลมนี่ครับว่าทำงานดีไหมนะครับถ้าว่าตัวใดตัวหนึ่ง ไม่ทำงานครับนะ ก็ตามช่างได้เลยครับ ให้ช่างมาดูครับ ให้ช่างมาเช็คเลยได้เลย ครับ เพราะว่าถ้าเราเทไปกันแต่เดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายครับ แต่เดี๋ยวมีปัญหาพวกว่าทุบเลยครับนะพวกว่าทุบนี่ครับนะแต่ว่าน้ำเองกันก็มา <coughs> ว่าทุบมันจะโกงครับพวกนี้ครับ ก็ต้องทำการ เปิดกว่าทุบลามันจะได้ครับนะ ครับ ก็ พวกมอเตอร์เก่าๆแบบนี้ครับ ตายดี ต้อง ขยันเล่ตะกี้ครับนะคือติดเครื่องเล่หัวเจ้าคอยออกเดินทางกันตึงเปิดแอร์เล่ครับว่ามันทำงาน ช่องตัวไม้ ถ้าทำงานดีทั้งช่องตัวครับก็ถือว่าโอเคครับใช้ได้ครับแต่ถ้าว่าตัวใดตัวหนึ่งไม่ทำงานครับ ต้องพาไปหาช่างนะครับนะครับ ให้ช่างเขาตรวจสอบเลยว่าเป็นอะไรนะครับนะ ครับผมก็ขอคว้าไว้ครับ กับคลิปนี้นะครับนะ เรากันเนียนคือชุดมอเตอร์นี่ไม่ทำงานครับซึ่งทำให้น้ำนี่ดันออกจากหม้อพักหมดเลยครับผม ดีครับที่ว่าเขาไม่ได้ขับนะครับนะเขาจอดอย่างเดียว ครับแล้วก็โทรหาที่อู่เจ้าครับเดี๋ยวทางอู่เจ้าก็ได้ไป ก็ไปดูแล้วก็แก้ไข เบื้องต้นมาครับได้เติมน้ำเติมอะไรมาซึ่งได้เปิดแอร์ ได้ดีเดียวเปิดแอร์พัดลมตัวนี้ยังทำงานเลยนะครับนะพัดลมแอร์ยังทำงานเลย แต่มันก็ยังไม่เพียงพอครับครับผม ครับ พยายามดูความร้อนความอะไรนะครับนะครับ ก่อนเดินทางหรือว่าเช็คน้ำเช็คอะไรนะครับนะ ครับก็คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากครับนะ ครับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ แล้วก็มีความรู้ได้ครับนะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับอู Chao Service กันครับนะเพื่อเป็นกำลังใจ ในการที่จะทำคลิปดีๆ ออกมาให้ทุกคนได้ดูและก็ได้ชมครับได้เรียนรู้ครับนะไปศึกษานะครับนะ ครับก็ นี่ครับ นี่ มอเตอร์ตัวไหมครับนะในทำการเปลี่ยนไม้แล้วครับนี่ <laughs> ช่างเล็บในทำการเปลี่ยนไม้แล้วครับนะตัวนี้ ครับนี่มอเตอร์ตัวไหมครับ ไม่ได้ใช้ของเช็คนะครับนะใช้ของไม่ว่าครับนะชัวร์ว่าครับแน่นอนแล้วก็จะได้นั่นด้วยครับผม ครับผมก็ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับ ครับผมก็สวัสดีครับ